ใครนะครับ ที่ไปร่วมบุญในวันนั้นพบกับน้องไก่อย่างแน่นอนนะครับ มีทั้งความสุขนะครับ ความสนุกแล้วก็ได้บุญนะครับ รับบุญรับส่วนกุศลนำกันนะครับ ในมื้อนั้นนะครับ ไก่ทำมา 3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ 3 ปีนะครับ 3 ปีนะครับ ทีนี้ก็จะไปลุ้นที่ตำไทยกันต่อนะครับ นะครับ ตำไทยมานานแล้วครับ ตำไทยนะครับ ที่ใดน้ำท่วมนะครับ ก็ขอให้แห้งไวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้บกไวๆ เด้อ นะครับ สามตัวนะครับ ไก่ไปให้เป็น 164 นะครับ 164 เลยนะครับ สามตัวนะครับ สำหรับตำไทยนะครับ 164 แล้วก็ชุดสองตัวมี 14 นะครับ 14 14 14 นะครับ ส่วนชุดวิ่ง ชุดวิ่ง วิ่งบน 6 นะครับ วิ่งบน 6 กับ 4 เน้น 6 นะครับ ฟัน 6 นะครับ ส่วนล่างครับ 1 วิ่งล่าง 1 นะครับ วิ่งล่าง 1 นะครับ เนี่ย ชุดเลขท้ายสองตัวนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม เลขที่ออก ตอดตอดนะ อย่าลืมนะครับ ตอดตอดนะ เดี๋ยวไก่นะครับ เดี๋ยวมีเฮอีกนะครับ งวดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ ต่อไปจะทำการออกฉลากเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราชปี 2565 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออกนะครับ 18 ไม่ 18 ก็ 16 นะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ ไก่ฟันธงให้เลยนะครับ นะครับ ฟันธงให้เลยนะครับ ชุดเลขท้ายสองตัว เดี๋ยวไก่หาปากกาวงให้นะครับ งวดที่แล้ว 75 ไก่ได้ 15 ใบนะครับ 75 ตรงๆ เลยนะครับ 15 ใบนะครับ นี่นะครับ ปากกาสีแดงนี่คือเลขท้ายสองตัวนะครับ เนี่ย นี่คือเลขท้ายสองตัวนะครับ ชุดเลขท้ายสองตัวนะครับ เนี่ยคือชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับ 1 นี่คือชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ไก่ฟันไปที่นะครับ 18 เลยนะครับ เอาเป็นตัวเดียวเลยก็ได้นะครับ เอาเป็นตัวเดียวเลยนะครับ 18 นี่นะครับ 18 นะครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ เอาฟังอีกทีนะครับ ต่อไปจะทำการออกเลขท้าย 2 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก 18 ตัดหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล 8 18 ตัวเดียวครับพี่น้องครับ 18 18 เด้อพี่น้องเด้อ 18 นะครับ ไก่ฟันไปที่ 18 นะครับ 18 ตัวเดียวเลยนะครับ เดี๋ยว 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 ไก่นะครับ ไก่จะฟันไปที่ 18 ตัวเดียวเลยนะครับ สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ฟันไปเลยนะครับ 18 นะครับ ใครที่เข้ามาดูน้องไก่อยู่ตอนนี้ ไก่ขอคนละ 5 แชร์นะครับ ฟันไปที่ 18 ตัวเดียวเลยนะครับ ชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับให้นะครับ นี่นะครับ น้องไก่ฟันไปที่ 18 นะครับ 18 นะครับ